คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาในโหมดของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม fungaming ครับ ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวก็จะเจอเกมตีตุ่นนะครับ วันนี้กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือมีทีเด็ดอะไรให้ดูกันนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้งบผม 1,100 บาทนะครับ 1,100 บาทไทยนะครับ ไปกันเลยครับ วันนี้ผมขอไปที่ free mode ตรงนี้นะครับ และห้องต่ำสุดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้ไปไกลได้แค่ไหนนะ ผมเริ่มที่ 0.5 ครับ หรือ 50 สตางค์นะครับ ทุบไปเลย ทุบไปเลยนะครับ ถ้าทุบโดนดินนี่นะ มันจะไม่เสียนะ เงินเราไม่ลดนะครับ ถ้าทุบโดนถูกที่ดินที่อะไรนะ อุ้ยโอ้ยวาวับจับตานะ มองอะไรไม่เห็นเลย ไม่ใช่ใช่ของเราหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมหยุดแป๊บนึงนะ มันกระตุกนิดนึงเนาะ ไม่เป็นไรนะ แป๊บนึง ลอยเข้าที่ก่อน ไปครับ เนี่ยทีเดียวก็ตายได้นะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะ ไปครับ ตอนนี้ผมจะบวกไปเลยนะ 10 บาท 15 บาทนะ สุ่มต่อทุบเท่านี้พอ นั่น เป็นไง 200 กว่า ก็ไม่เบานะครับ นี่ 120 ก็ไม่เบานะ เนี่ย 120 นะ ไม่เบานะครับ ไม่เบานะ
I'm gonna explode.
อ้าวเนี่ยไปหนึ่งไปอย่างเงี้ยไง โอ้โหของใครอ่ะไม่ใช่ของเราแหม หรือว่าของเรานะ ไม่ใช่ของเราโหตีกันเก่งเหลือเกินนะเราไม่ทันเขาเลยอ่ะ เราไม่ทันเขาอ่ะ ว้าวว้าวว้าวจบข่าวดีแบบนี้ นะ จบข่าวดิอย่างนี้โหจบข่าวครับ จบข่าว นะ วันนี้ไปไหนไปได้ไม่ไกลครับ ไปได้ไม่ไกล วันนี้เราพลาดนิดเดียวเองนะ มันกระตุกด้วยเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ตามนั้น เดี๋ยวเราหาทุนมาเจอกันใหม่ครับ เรื่องตุ่นไว้ใจผมนะ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ